สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถคันใหม่มาแนะนำอีกเช่นเคย คันนี้เป็นยี่ห้อ โตโยต้า ไมตี้เอ็กซ์แค๊ป ค่ะ รถปี 2538 คันนี้เป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ สีสันสวยงามเลยนะคะ มีริ้วรอยบ้างนะคะ เล็กน้อยตามอายุการใช้งานค่ะ คันนี้ไม่ได้แม็กไลเนอร์นะคะ รอนกระบะสวยค่ะ รอนกระบะสวยงามกันเลย รอนกระบะไม่มีผุนะคะ รถรอบคันก็ไม่มีผุค่ะ ช่วงล่างแน่นๆเลยนะคะ ขับขี่ดีค่ะ ขับขี่แน่นๆเลยนะคะ ขับขี่ไม่มีวอกแวกค่ะ ยางดีทั้ง4เส้นนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กไปด้วยนะคะ ล้อแม็กแต่งหล่อกันเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ สวยงามค่ะ ทรงสวยนะคะ คันนี้ทรงเท่ๆซิ่งๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันค่ะ เครื่องยนต์ดีนะคะ ขับขี่ดีค่ะ ขับขี่ทางไกลสบายนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลย ความร้อนปกติค่ะ น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ มุมแก้มต่างๆเดิมๆนะคะ รถไม่เคยชนหนักค่ะ สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบถ้วนเลยนะคะ ห้องเครื่องสวยจริงๆเลยค่ะ คันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ แต่ว่าไม่หนักค่ะ มาดูภายในนะคะ แผงประตูทั้งสองฝั่งสวยงามเลยนะคะ คอนโซลสวยสะอาดค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะไม่มีขาด อันนี้แคปก็เป็นเบาะหนังนะคะ พร้อมลำโพง JBL ไปด้วยนะคะ คันนี้ พวงมาลัยธรรมดา แอร์เย็นฉ่ำนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ ไฟติดครบทุกดวงเลยค่ะ นี่นะคะ ภาพแคป ห้องแคปสวยๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ คันนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ ขวัญใจหนุ่มดอยนะคะ คันนี้นะคะ เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ 67,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขายเงินสดค่ะ ราคาต่อรองได้นิดหน่อย รถอยู่ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ภาษีพรบคันนี้ปี 2568 ค่ะ เอกสารพร้อมโอนนะคะ เป็นเอกสารชุดโอนลอย ลูกค้าสามารถนำไปโอนปลายทางทั่วประเทศไทยได้เลย ถ้าท่านใดสนใจโทรสอบถามเจ้าของได้ที่เบอร์ 088-1719773 ค่ะ หรือเบอร์ 082-178-9821 ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ